เอาล่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็คุณก็อยู่กับผมนะครับ Lafaello แหมถึงจะพูดติดติดขัดขัดหน่อยแต่ว่า การันตีครับเรื่องการจบเกมนะครับสำหรับ channel นี้นะครับ ทุย โอ้มาถึงก็เหมือนจะเป็นการแก้ตัวแต่แรกเลยนะครับ เนี่ย ก็แหมมันก็ต้องมีนี่บ้างแหละนะพูดติดขัดขัดมาลองเช็คเช็คข้อมูลดูครับ จากผลงานทั้งหมดที่ผ่านมาก็ อ่ะผมยอมรับแล้วกันว่าผมเป็นคนที่พูดติดขัดขัดนิดนึงอ่ะเออก็อยากจะมาแจ้งในคลิปนี้เลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็สำหรับใครที่ไม่ค่อยชอบก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับสำหรับการพูดติดติดขัดขัดบางครั้งผมนะครับลิ้นพันกันบ่อยนะครับอ่ะอย่าครับอย่ามัวแต่เสียเวลาเลยเรามาเผชิญหน้าบอสตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ อ่ะไม่ได้อ่านชื่อเลยเมื่อกี้นี้เมื่อแต่พูด แถลงการเร็วไปนิดนึงนะครับ มาถึงก็แถลงการเลยเรื่องพูดติดขัด
Ready?
เดี๋ยวเด็นี่กูเลือกมานี่กูไม่ได้ดูด่าเลยใช่ไหมเนี่ยนี่เลือกมามั่วๆเลยเนี่ยเมื่อกี้นี้โอ้โหพูดไปไม่ได้มองเลยดูทีวีอยู่ด้วย <laughs> ปล่อยไปนะครับ มันมาแล้ว ผมไม่รับปากนะด่านนี้จะเล่นจบหรือเปล่าเอ้ยแม่ต้องต้องเล่นที่จบดิเออ รับเราเริ่มต้นภารกิจแล้วต้องเรารับภารกิจไม่สิ เราเป็นคนเลือกภารกิจมาด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเราต้องรับผิดชอบภารกิจนั้นจนจบครับเราจะแบบว่าไม่ยกเลิกกลางคันไม่ได้หรอกครับรับภารกิจมาแล้วต้อง ทำให้มันสำเร็จแล้วลุล่วงนะครับไม่ว่าจะต้องใช้เวลายาวนานขนาดไหนก็ตาม นะครับ มันแค่หลอกตามันไม่ได้ยากหรอกด่านเนี้ยเออก็เลยประมาณนี้ เอ้ยเดี๋ยวก่อน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินขอยืมขออนุญาตนะนี่มันจะเป็นทริคอย่างหนึ่งเล็ก เล็กๆนะครับทำลายไปสองอันพอครับแล้วก็ลุยต่อเลยนะครับ แต่ด่านนี้ยอมรับว่าศัตรูค่อนข้างมาเยอะมากดูดิมีทั้งเครื่องบินมีทั้งไอ้เลเซอร์ไอ้ เอ้ยอะไรอะ เนียนมาก หลอกตาผมไม่ได้หรอกครับเปล่าหรอกแม่งฟุกชัดเลยเมื่อกี้นี้ เออกูช่วยมึงแล้ว นั่นไงท่าตะไลเมื่อกี้ถ้าไม่ติดเสานี่ผมตายแล้วเนี่ย เวลากดขึ้นแล้วฟันมันจะติดท่าเนี่ยอัตโนมัติซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยชอบนักหรอกนะอืมแต่พูดถึงความรุนแรงมันก็ระดับหนึ่งนะใช้ได้อยู่ <laughs> ไอ้ซะงั้นน่ะ ไม่ ผ่านแบบดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ อะไรตรงนี้นะครับแต่ผมจะเอาไอ้เกาะพุ่งเข้าไปเล่นแล้วกันมันจะง่ายกว่าใช้ซีโร่ไปลำบาก ก็จะใช้ได้อยู่นะสำหรับภารกิจนี้ที่เราได้รับมา มันกำลังจะลุล่วงในอีกไม่นานโดยที่เราจะไม่ตายเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ดับเบิลยู ที เอฟ ครับ <laughs> ง่ายเกิน แต่ก็ดีแหละคนดูจะได้ชอบกันนะครับเล่นจบเร็วๆเราเองก็ไม่ชอบเสียเวลากับคลิปมากเหมือนกันนะครับ อ่าขออภัยแล้วกันนะครับถ้าเมื่อกี้เสียงกี้เสียงพูดผมเบาเกินนะครับผมลอง ผมเร่งเสียงให้ดังขึ้นนะครับเมื่อกี้นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะดังขึ้นมามากแค่ไหนอ่ะผมเป็นคนอัดนี่ผมไม่ได้เป็นคนดูตอนนี้ เอาไว้เดี๋ยวผมจะตรวจสอบทีหลังแล้วกันนะว่ามัน อุ้ย เอ้ยมันใช้ท่าไงวะ เอ้ยไม่ท่าไม่ทำงานอ่ะชิบหายแล้ว นี่มาแล้วเออมันต้องมีคีย์ลัดที่กดใช้งานมันเด โอ้โหอะไรเนี่ยอือ เว้ยลำบากว่ะ แม่ด่านแม่งอะ อืม อืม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  อืม คิดว่าเจ๋งอ่ะ อ้าวเฮ้ยโดนเลเซอร์ตายแหละ แน่ดูนะครับผมเริ่มจะรู้แล้วชะตากรรมผมด่านนี้จะเป็นยังไง คือด่านจะผ่านง่ายๆแต่พอเผชิญหน้ากับบอสนี่แหละปัญหา อือหือ นี่ตอนนี้ผมเห็นซากหุ่นนอนอยู่ตรงนี้แสดงว่านี่เราลงมาถึงชั้นล่างสุดแล้วนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะจะเป็นความจริงหรือเปล่าสำหรับไอ้ชั้นล่างสุดที่ผมพูดมาเมื่อตะกี้เนี่ย อืมมาเลยนะครับ ผมขออนุญาตใช้ร่างนี้ดีกว่านะครับมันง่ายกว่า ถามว่าทำไมกันเหรอแน่นอนครับมันจะเล่นอย่างนี้เลยครับในเมื่อมันโกงเราเราก็จะโกงมันกลับครับแล้วเราโกงกลับเป็นสิบเท่าด้วยผมเองก็ไม่ใช่ ผมเองก็ไม่ค่อยชอบคนขี้โกงแล้วก็ไม่ชอบโกงเขาด้วยนะครับแต่ว่ามันถึงเวลามันช่วยไม่ได้นะฮะ แต่น้อยครับที่แน่ครับผมจะไม่โกงใครก่อนครับผมจะหยอกผมจะหยอกล้อปล่อยเขาโกงผมไปก่อนเฮ้ยชิบหายแล้วแม่งอยู่สบนสุดด้วย โอ้ยจำนวนแม่งเริ่มเยอะขึ้นโอ้โห มันก็ต้องดับคืนชนสู้กับมันแล้วสินะ แน่นอนครับแน่นอนแน่นอนแน่นอนอ่า เอางี้แล้วกัน ผมจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแล้ว ผมจะเผชิญหน้าและเก็บมันอย่างรวดเร็วที่สุดแล้วกันเพราะว่าเราเก็บช้านี่จำนวนมันจะเยอะนะครับผมรู้ครับว่ามันเยอะด้วยการฟันของเรานะครับแต่ยิ่ง ยิ่ง late game เท่าไหร่มันก็จะหาเรื่องบินเข้าไปบนที่สูงๆซึ่งทำให้ผมตามไม่สู้ไม่ได้ครับเพราะซีโร่มันฟัน โอ้โหการใช้ดาบฟันนี่ทำให้มันเพิ่มจำนวนได้อย่างนี้แสดงว่าเราต้องนะ อี ขี้มูก ก็บอกแล้วผมจะรีบคิวมันให้เร็วที่สุด ไปดีเถอะเพื่อนเออ <laughs> เรียบร้อย ตายไปสองทีนะครับไงเกมนี้ผมก็คิดต้องยอมรับว่ามันก็เหนื่อยนิดนึงอะนะ แต่ก็ใช้ได้อยู่ เนี่ยก็สีเขียวๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกจุดฟาร์มให้ว่าฟาร์มที่ไหน สีเขียวๆเลยนะครับ ไม่ใช่สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน drop จากไอ้พวกปลาหมึกนั่น สีเขียว drop จากบอสเท่านั้นมันมีจุดฟาร์มอยู่ครับ อ่า เอเลียวเอเลียวแก ตอนนี้ซีโร่นี่ไปถึงไหนแล้วเนี่ย ค่ายนี่มัน โอ้พันห้าแล้ว มันเต็มเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านี่ เฉลี่ยก็คือสองพันต่อ หนึ่งในสี่ ไม่ใช่เปล่าวะ กูเข้าไปดูเองดีกว่า อ้าว กำเบยกำเบย นะครับ มันใช้ได้ไม่ต้องนานแล้วผมไม่ยอมใส่เอง ก็ที่ผมจะใส่นี่คือ speed dash นะครับ กับไอ้นี่ช็อตอะไรลืมไปแล้วเหมือนกัน ก็ผมจะใส่สองอันนี้ไปแล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นสี รู้สึกจะเพิ่มพลังงานไอ้นี่เราจนเต็มเลยนะ ไอ้ค่าพลังอะไรนะลืมชื่อไปแล้ว ไปศึกษากันเอาเองนะครับ อุ้ย ไม่รู้คนดูจะด่าป่ะถ้าผมขออนุญาตใช้เกาะพุ่งนะครับ เพราะด่านนี้มันไม่ มัน เฮ้ย มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ ไม่ได้หรอกครับ เกาะพุ่ง เกาะพุ่งผมจะใช้ก็ต่อเมื่อผมเล่นจบด่านแล้วเท่านั้นนะครับตราบใดที่ยังเล่นไม่จบด่านผมจะใช้ซีโร่ครับ ผมจะไม่ใช้เกาะพุ่งครับ มันโกงเกิน ผมใช้เกาะพุ่งใช่ไหมล่ะ แป๊บแป๊บแป๊บก็จบด่านแล้ว เดี๋ยวมันจะมาสำหรับเล่นแก้เครียดครับ แต่ตอนนี้นี่ไม่ใช่เล่นแก้เครียดครับ มาเล่นแบบเป็นทางการอยู่ครับ ตอนนี้ เล่นแบบเผยแพร่ต่อ สายตาสาธารณชนนะครับ ตอนนี้ เพราะฉะนั้นไม่ได้หรอกครับ อ่า ต่อกันเลยอ่ะ นี่แหละผมถึงไม่อยากสู้เลย แต่ผมเชื่อว่าผมทำได้ครับ พวกอิเล็กกูล่า เออมันคืออะไร เห็นไหมดาบมันเป็นสีม่วงแล้ว เราสามารถฟันกระสุนได้เออ อือหือ นี่มันก็เล่นยากใช้ได้อยู่นะอือหือ เออ ไอ้กูจะโตเกียวดีฟแล้วอือหือ เฮ้ยเออ โอ้ ตายเลยครับ ไม่เป็นไร เรายังพร้อมสู้อยู่ชีวิตเรายังเหลืออีกเยอะ ไม่ได้หรอกครับชีวิตที่พ่อแม่ให้มานั้นสำคัญครับ ยกเว้นซีโร่ครับเพราะว่าพ่อมันเป็นด็อกเตอร์ไวลี่ครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นข้อยกเว้นได้ครับ อือหือไม่ต้องห่วงครับแดดผมอัพมาแล้วครับ เฮือเฮือ เฮือเรียบร้อยครับตัวผมได้เปรียบมาแล้วอือหือ มันมากมันมากเออ มาแลกกันเลยดีกว่าใครจะไปก่อนกันเออกูไปก่อนครับเลือดมันเลยนิดหลอด เมื่อกี้เห็นไหมครับเลือดมันอ่ะผมไม่ได้สนใจให้เลือดเดี๋ยวนะผมสนใจที่เลเวลมันด้วยนี่เลเวลสามมึงเมฟขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อือหือนะครับ ผมพอจะรู้จุดอ่อนของมันแล้ว จุดอ่อนของมันก็คือปืนของซีโร่นะครับ ไม่รู้เหมือนกันใช่ป่ะนะเดี๋ยวลองยิงดู เออยิงไม่ได้ แม่ฟันเอาก็ได้ฟันเอาก็ได้ เออเอ้ยทำไมมัน เรื่องนี้น่าจะเอากรอบพุ่งมาเล่นนะเนี่ยเริ่มเสียเวลาแล้ว มันน่าจะมีเพิ่มเกาะของซีโร่ซีนา แค่หมุนไปหมุนมาก็ลำบากแล้วโอ้โห เออไม่มัน มันเกิดอะไรขึ้นไม่ครับมันยากแค่ตรงนี้แหละเดี๋ยวต่อไปมันก็จะง่ายแล้ว แต่เห็นเฮ้ยเดี๋ยวเด้กลัวอะไรเรามีท่าไม่ตายอยู่นี่ลืมไม่ได้ยังไงครับ รับไปคมเขี้ยวของข้า <laughs> เกือบลืมในท่านี้โอ้เสียเวลาโง่ไปเลยปะโง่ไปเลยสองสามชีวิตโง่ไปเลยนะครับยอมรับครับว่าผมโง่รับไปซะคมเขี้ยวของข้า เนี่ย โหโง่เลย ตอนนี้ก็สบายแล้วล่ะเรารู้จุดอ่อนของมันแล้ว จุดอ่อนของมันก็คือท่าของเรานั่นเอง โอ้โหไม่ <laughs> นี่เลือดผมลดไปเหรอเนี่ย ก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะว่าเออน่าจะเล่น Expert ไว้มาลองคิดดูตอนนี้ไม่รู้จะทันหรือเปล่า แต่ผมเล่น Expert ต้องอนุคนดูต้องอนุญาตให้ผมใช้เกาะเกาะพุ่งนะครับสำหรับของ X อะถ้าอนุญาตผมจะลองผมจะยอมเล่น Expert นะครับนะครับ เย่ อย่าทำนิสัยอย่าทำนิสัยฉันรู้ว่าแกคิดอะไรอยู่ เออไม่โอ้โห ไม่ได้หรอกครับมันต้องช่วยตัวประกันครับผมยอมเสียชีวิตเพื่อช่วยตัวประกันนะเอาจิพูดจริงๆอ่ะ ผมจะช่วยครบทุกคนอ่ะ นี่แหละ หลักการที่แท้จริงของการเล่น cast เอ็กซ์ หก ของผมล่ะ ผมจะ cast แบบช่วยตัวประกันครบทุกคนโดยไม่มี fail ครับไม่มีตายไม่มี miss ครับครบทุกคนต้องรอดครับ ถึงพวกนี้จะไม่เคยช่วยอะไรผมเลยก็ตามทีนะครับ แต่ สำหรับภาคนี้นี่ผมว่าซีโร่น่าสงสารสุดนะจริงไหมล่ะมันเพิ่งตื่นนี่เอ๊ะ เพิ่งถูกช่วยเองอ่ะจริงไหมช่วยเสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยเลยถูกจับมาทำงานเลยเนี่ยน่าสงสารสุดแล้ว เป็นผมนะลาออกแล้ว ลาหยุดสักยาวๆเลย นะฮอปนะฮอป อือหือ แน่ไม่จบนะครับตรงนี้เดี๋ยวก่อนเราจะปล่อยมันหยุดครับ หยุดสิเออเฮ้ยอือ แน่แกอีกแล้วเหรอ จะมากี่ตัวก็เท่ากันนั่นแหละรับไปซะเอาผิดกดผิดคมเขี้ยวของข้าเออ เหลือเม็ดโอ้โหดูเลือดมันลดครับ น่ะไม่มีทางหรอกแกทำอะไรข้าไม่ได้หรอก <laughs> ก็เหมือนคนโรคจิตเลยเสียงหัวเราะ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมขอยอมตายทีนึงนะไอ้นี่เข้ามาเพื่อช่วยตัวประกันเฉยๆ ไม่ได้เข้ามาทำภารกิจ เนี่ยอยู่ไหนนะตัวประกันที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากเราเนี่ยแค่นั้นแหละเราก็ยอมตาย มาเลยมาฆ่ากูเลยมาฆ่ากูเลยมาเลยมาเลยเออไอ้เบาอ่ะไปหา หาพ่อดีกว่าเลือดลดเยอะกว่า เย่เย่มาเป็นหนึ่งเดียวกันเถอะเออ คุณออฟเขาบอกว่าเวลาซีโร่ตายหรือว่าเอ็กตายเนี่ยจะกลายเป็นฟองสบู่นะครับแต่มาลองคิดดูดีๆเออมันก็จริงของเขานะ เอ้ยอือหืออือหือแน่นอนครับตรงนี้ เราแม่งเกิดใหม่อย่างไว แป๊บนึงนะเอ้ยใครมันทักสกายมาวะกำลัง cast อยู่เลยนะเนี่ย ไอคนที่ทักมาก็นี่ก็มากลัวโดนประจานเลยนะครับว่าเป็นใคร แหม่ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับผมไม่ไปทางลับหรอกผมแค่นี้เฉยๆมาเก็บข้าวของเฉยๆเดี๋ยวผมก็ไปแล้ว เรียบร้อยครับกลับบ้าน ไปเอาเกาะแล้วก็ลุยต่อเลย เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำในเรื่องพิเศษที่ดูนะหลังจากจบด่านนี้ไปแล้วอะ เย้ มาครับ ได้เกาะแขนมาแล้ว เอ๊ะเกาะนี้จะเป็นเกาะแขนของใครเออเอ้ยไม่ใช่รู้แล้วว่าเกาะแขนของ X แต่ว่ามันเป็นเกาะของชุดเกาะอะไรเหอะเออ ชิ้นส่วนชุดเกาะอะไรต้องพูดอย่างนี้สิ แล้วด็อกเตอร์ไลท์นี่ก็ชอบเล่นอะไรไม่รู้เรื่องนะเก็บไว้เป็นชิ้นๆน่ะแยกไว้เป็นชิ้นๆและพวกนี้มานั่งเก็บเอามันเก็บไปทุกภาคเลยนะโอ้โห มาเลยท่าไม้ตายของข้า คมเขี้ยว werewolf จงรับไปเออ อ ดูเหมือนคนดูจะสะใจกันมากเลยนะครับเนี่ยผมว่า เออเป็นยังไงล่ะ โหมาลองคิดดูดีๆแม่งเล่นซีโร่ดีแล้วไม่น่าไปเล่นเล่น X นี่ไม่มีอย่างนี้นะครับ <laughs> ท่าของ X มันเป็นแบบเส้นตรงเฉพาะตัว X อะเออ มันไม่ไหวหรอกครับต่อให้ใช้เกาะพุ่งเหิดเดี๋ยวพอเจอตรงนี้เกาะพุ่งจะไร้ความหมายนะครับ นะฮอปนะฮอป มันมาแล้วครับไอตัวหายนะ ไอตรงนี้ผมขอแนะนำให้รีบฆ่ามันให้เร็วที่สุดนะครับเพราะข้างบนจะมีตัวประกันอยู่ซึ่งถ้าคุณไม่รีบฆ่ามันเนี่ยตัวประกันก็จะ ก็จะโดนคิวทันทีเลยครับ รับไปซะคมเขี้ยวของข้า แค่นี้ เฮ้ยอะไรตุ้มอะไรดังตุ้มเมื่อกี้ได้ยิน เสร็จละรับไปซะคมเขี้ยวของข้า รับไปอีกมันจะบอกว่ารับไปอีกดอก รับไปซะคมเขี้ยวของข้า เอ้ยทำไมมัน ไม่เป็นตัวนี้ดื้อยาจัง เรียบร้อย โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยตายเพราะยุง ตายเพราะยุง จำได้ไหมจะมีอยู่ปั๊มเนี่ยผมเคยถามคุณวีเขาว่ายุงมาทำไมผมรู้แล้วโอ้โหตายเพราะยุง <coughs> เงือบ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 งุงงิงงุงงิงเลย ตายเพราะยุงที อืม ไม่เป็นไรครับเราต้องฆ่ามันครับ ตายเพราะยุงนะครับยังเคืองไม่หายครับ เอาล่ะเราขอลงไปสำรวจเลยหน่อยดีกว่าเผื่อมีอะไรอยู่ นั่นไงเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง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  โอ้ เมื่อกี้นี้อู้เลยนะครับอู้เลย มันกำลังมันชนแล้วอะแต่มันกำลังจะรวมล่าแต่ดีที่ฆ่ามันก่อนนี่ถ้าไม่มีไอแมงปอพวกนี้นี่อดเลยเนี่ย fail เลยอะ fail อย่างหนักจนต้องพูดจริงๆอะเมื่อกี้เนี่ยถ้ามันโดนกินนี่ผมรีเกมเลยอะผมยอมเล่นใหม่เลยด่านเนี้ย โอ้เหนื่อยใจเลยเมื่อกี้นี้ เงิมครับเงิมเงิมเงิมนิดนึงตอนนี้เจอสถานการณ์เมื่อกี้เข้าไปไม่ถึงกับเงิมครับ ตอนนี้มันไม่มีอะไรหรอกมันก็น่ากลัวแค่ ไอตัวพันนี้เท่านั้นแหละ เออ รับไปครับพลังของข้า มาลองฟังเพลงของข้าแส ดูเหมือน ดูเหมือนพลังเราจะหมดแล้วนะครับไม่เป็นไรครับอ้าวไอ้ที่ก็ผิดช่างมันครับ ถึงจะมีพลังก็ไม่ได้ใช้แล้วล่ะตอนนี้เจอเผชิญหน้าบอสแล้วครับเห็นประตูบานนี้ตอนแรกคิดว่าจะเข้ามาจะเจอบอสนะเมื่อกี้เห็นประตูนี้เลยไม่ได้พูด แต่ก็ก็ไม่แปลกก็แปลกใจนิดนึงแล้วก็ไม่แปลกใจแล้วตอนนี้นะครับ คมเขี้ยวของข้าใครจะมารับเป็นคนต่อไปแกเองอ่ะ ทำไมต้องเป็น question mark ด้วยคิดว่าแกจะรู้จักกันอยู่แล้วซะอีก เนี่ยนะเลือดบอส อะไรอีกอะ จะมีอะไรให้ผมตกใจอีกไหมครับ อะไรมันแพ้ทุกอย่างเลยไอ้ตัวเนี้ย ดูเด็ฟันปุ๊บมันก็เจ็บเลยอะ เห็นไหมดูเด็ อืมสักทีหนึ่งเหอะอืม ยังจะดื้ออีกนะครับยังจะดื้อรั้นนะครับอืม เฮ้ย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 มันลึกเกินไปเออ ดันตกลงไปครับเลยโดนโดนจิ้มจุ่มเลย โดนจิ้มจุ่มในน้ำสีม่วงเลยนะครับ นะฮอบนะฮอบเราก็โดนมันคิวไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไอ้สีม่วงๆข้างหลังเรานี่มันเป็นอะไรอะเออเนอะ มาตั้งแต่ต้นเกมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไอ้น้ำม่วงๆนั่นมันคืออะไร อืม เฮ้ยแลกกันดีกว่า โอ้โหโอ้โห <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้ใครเจ็บกว่ากันแต่ตอนนี้ผมกำลังสาหัสอยู่เลยแหละ เฮ้ยสถานการณ์ยัง ผมชักจะเป็นกังวลแล้วเดี๋ยวบอสมันต้องใช้ท่าไม่ตายแน่นอน ถ้าตามสูตรเกมแล้วก็ เอาล่ะจงตายด้วยกระสุนกากาซะเถอะ เฮ้ยเมื่อกี้นี้น่าจะ ปิดฉากด้วยคมเขี้ยวไงเออระเบิดลงมาบอกจงตายด้วยคมเขี้ยวของข้าซะเถอะอะไรแบบเนี้ยเออ แม่ เย้ชนะบอสไปอีกตัวแล้วนะครับ เนี่ยที่มากเลยอ่ะโอ้โหนายอ่ะยอดมากแทนที่จะช่วยเพื่อนที่โดนไวรัสนะกลับมาฆ่าเขาแทน เดี๋ยวมาก เนี่ยท่านี้ของซีโร่เป็นท่าที่ผมชอบสุดแล้วเนี่ยชอบกว่าไอ้คมเขี้ยวนั่นอีกว้าว drop ของใช้เยอะใช้ได้อะเยอะใช้ได้อยู่นะ แหนไม่มาอีกก็เอาเป็นว่า ขอจบการ cast แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ